ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำพาพาโชคและปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูกะจะมาย้ำเน้นตัวเลขของ สองสามสำนักเนาะค่ะ เลขของปู่สกลนะคะเลขของปู่สกลเพิ่นสิให้เม็ดใดเฮาก็จังมาเมืองเนาะค่ะ เลขหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ อันนี้คือเลขหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยจะมี5มี7เนาะค่ะหลักสิบจะมี0กับ3หลักสิบจะเน้นที่0เนาะค่ะหลักหน่วยจะเน้นอยู่ที่7แต่ว่า7นี่สามารถไปบนและล่างได้เนาะค่ะ เลขหลักหน่วยหลักสิบนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างได้ค่ะแต่ว่าตัวเน้นๆที่เพิ่นให้มากก็คือ7เนาะค่ะสามารถไปบนและล่างได้เนาะค่ะ แต่0เนาะค่ะ0นี่เพิ่นว่ามันน่าจะขึ้นบนเนาะค่ะจะขึ้นบนหรือลงล่างเขาก็จังมามึงเนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัวของเพิ่นมันว่ามันจะอยู่ข้างบนเนาะค่ะแต่ว่า7นี่สามารถไปบนและล่างได้เนาะค่ะสำหรับเลข7เนาะแต่ว่าแม่ครู่การันตีได้เลยสำหรับ เลขหลักหน่วยเนาะค่ะเพราะว่าหลักหน่วยนี่ตั้งแต่แม่ครู่ได้มาบ่เคยพลาดไหมคะอย่างงวดที่แล้วก็เข้าที่6ไหมคะ แต่เพิ่นก็บอกเนาะค่ะ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเพิ่นบอกเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็เน้นมาที่6กันล่ะเพิ่นว่าถ้าระหว่าง9กับ6ผมมั่นใจอยู่ที่6มากกว่าเนาะค่ะก็ออก60เนาะค่ะวันนี้เพิ่นมั่นใจที่7เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เข้ากันน้ำปูดำอยู่เด้ค่ะเลขหลักเนาะค่ะเลขหลักก็เข้ากันอยู่เนาะค่ะ ส่วนปูนาโคเนาะค่ะปูนาโค มี07 08 09นะคะแล้วก็03 03นี่เพิ่นเอาเป็นตัวรองเด้อ เลข3ตัวเพิ่นให้3ขอโทษค่ะ835เนาะค่ะ835นี่คือเป็นเลข3ตัวของเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นมีเลข3ตัวให้เนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเนาะค่ะตอนเย็นจะให้น้อง แอกเนาะค่ะโทรสอบถามอีกเทียนึงว่า ทางพุ่นเพิ่นเน้นตัวใดในระหว่าง3ตัวนี้เนาะค่ะก็คือ07 08 09เนาะค่ะส่วนตัวแล้วแม่ครู่ ซื้อ07กับ09ไปแล้วเนาะค่ะ08แม่ครู่ยังบ่ทันได้ลงทุนเนาะค่ะ อีก3553เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งที่แม่ครู่ลงทุนไปแล้วเนาะค่ะ อันนั้นคือเป็นเลขของปูนาโคเนาะค่ะ ส่วนเสี้ยนหลักสิบเนาะค่ะเสี้ยนหลักสิบเนาะค่ะ เพิ่นจะเน้นอยู่2ตัวก็คือ ข้างบนเนาะค่ะข้างบนเพิ่นจะจับคู่ให้เฮาที่เพิ่นเน้นเลยเนาะค่ะที่ขีดเส้นใต้เนาะค่ะจะมี 7มี8มี9นะคะข้างบนเพิ่นจะเน้น7กับ8เนาะค่ะจะมี0 08 18 28เนาะค่ะแล้วก็07 17 27คือเลข6ตัวนี่เลข6ตัวนี่ เพิ่นจะเน้นเนาะค่ะส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นก็จับเอาไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ส่วนเลขหลัก ข้างล่างเนาะค่ะเพิ่นจะเน้นไปอยู่ที่9นะคะโดยเฉพาะ92เนาะค่ะ9229เนาะค่ะส่วนตัวแม่ครูก็ชอบเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูได้ฝัน ว่าได้ไปโบสถ์เนาะค่ะไปบุญ แต่ไปเกี่ยวกับโบสถ์เนาะค่ะซึ่งค่ะอยู่โบสถ์นั่นเนาะค่ะอยู่โบสถ์นั่นที่แม่ครูฝันเห็นเกี่ยวๆเลยเนาะค่ะฝันเห็นเทียใดจะออกเลขอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ29 27 17 90จังซี่เนาะค่ะแล้วก็50เนาะค่ะที่แม่ครูเคยฝันเกี่ยวเนาะค่ะ ครั้งแรกเนาะค่ะครั้งแรกในชีวิตของแม่ครูเลยเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นมาอยู่นำแล้ว เพิ่นบอกตัวแรกเลยก็คือ เพิ่นบอกว่าให้เอา835ไปทำสะพานให้บ้านปู่เนาะค่ะตอนที่เพิ่นมาอยู่กับแม่ครูใหม่ๆเนาะค่ะ ซึ่งมันก็ออก3ตัว แม่ครูก็เลยว่า ตัวเลขของปู่เนาะค่ะจะบ่วนเวียนไปไกลถ้าเพิ่นให้ถ้าฝันเกี่ยวกับโบสถ์ก็จะไปอยู่กับโบสถ์เนาะค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวกับ เทวาลัยของเพิ่นหรือศาลของเพิ่นเนาะค่ะก็คือ250เนาะค่ะ ค่ะถ้าเลขล่างของเพิ่นเพิ่นจะเน้นอยู่ที่2992แล้วก็09เนาะค่ะรองมากก็คือเป็น70เนาะค่ะอันนี้เนาะค่ะ ถ้าแม่ครู่มึงของ เสี้ยนหลักสิบแล้วนี่คือ7007ของเพิ่นสามารถไปบนและล่างได้เนาะค่ะเฉพาะ07เนาะค่ะ เพิ่นจะล่อง07 17เนาะค่ะแต่ว่า ตัวจับคู่เลยก็คือ70เนาะค่ะที่เพิ่นเอามาให้เฮาแล้วว่าสามารถไปบนและล่างได้เนาะแต่ว่าข้างบนนี่เพิ่นจะมั่นใจ6คู่นี่เนาะค่ะแต่ส่วนตัวที่ชอบเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะก็คือ72หรือ29นี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะแต่ส่วนตัวชอบมากๆก็คือ29เนาะค่ะสำหรับเซียนหลักสิบเนาะ ค่ะ การบ้านของแม่ครูเนาะค่ะการบ้านของแม่ครูแม่ครูก็จะจับหลักอยู่คือเก่า1มีอะไรบ้าง0มีอะไรมั่ง2มีอะไรมั่งเนาะค่ะ1แม่ครูให้17 18 19เน้นอยู่ที่17กับ18เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นอย่างคือจับ18มาเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขสูตรของทางช่องเนาะค่ะมันจะมีตัวนี้อยู่เนาะค่ะมีตัวนี้อยู่เดี๋ยวแม่ครูจะให้มึงเลขสูตรของทางช่องเนาะค่ะ เลข0มี07 08 09เน้นที่07และ09นะคะ2มี27 29 28แม่ครูจะเน้น27กับ29เด้อค่ะ3เนาะค่ะ3 35 38 37เนาะค่ะ ถึงแม่ครูบ่ขีด1 3หาเนาะค่ะแม่ครูก็เป็นอีหยังที่ชื่นชอบมากๆเนาะค่ะคือตัวนี้เนาะค่ะและอีกคู่นึงเนาะค่ะคือ75 79เนาะค่ะคือตัวที่เพิ่นคู่ขาดตัวใดหูบ่คะคือ74เนาะค่ะ74นี่แม่ครูยังบ่ใส่การบ้านเนาะค่ะแม่ครูยังเสี่ยงอยู่นะคะแล้วก็ เอาไปแล้วมีความรู้สึกว่าได้กินอาหารทิพย์เนาะค่ะได้กินอาหารทิพย์ได้กินข้าวอยู่แต่มันเป็นข้าวสีขาวไหมค่ะบ่ข้าวมันก็สีขาวอ่ะล่ะค่ะแต่ว่ากับข้าวนะมันบ่สมควรที่จะเป็นสีขาวเนาะ แล้วแม่ครูก็เห็นเนาะค่ะ เห็นก็มีเนื้อมีหยังอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นสีขาวเบิดเนาะค่ะแม่ครูก็เลย ยังบ่ทันได้มั่นใจ74ก็เลยยังบ่ทันได้จับให้เนาะค่ะ3ตัวแม่ครูจับอยู่ที่507 579 835 729นะคะแล้วก็517เนาะค่ะแม่ครูจะจับอยู่ประมาณนี้เด้อสำหรับเลข3ตัวนะคะส่วนตัวแล้วเนาะค่ะก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะจะจับอยู่ประมาณนี้คือหาหางเนาะค่ะ ส่วนเป็นเลข3 2ตัวก็มันก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะส่วนหลัก สังเกตเมืองว่า หลักร้อยนี่แม่ครูจะเน้นไปทางหาเนาะค่ะว่าจะถูกต้องบ่เนาะค่ะเพราะว่า งวดที่แล้วเนาะค่ะปูให้หลักร้อยเฮากับ0กับ1เนาะค่ะมันก็มา1เสียดายเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จับเอา1ไว้ โต เพราะว่าเวลาท่านให้ท่านก็เขียนให้1อย่างนี้สิก่อนเนาะค่ะ ค่ะบางครั้งปริศนาของปู่เราคิดว่าท่านพูดจริงว่า คือจังว่า71จังเสียเนาะค่ะ71กูบ่ได้บอกเด้อว่ามันออกจังซี่เฮาก็คิดว่าเพิ่นเว้าปริศนาเฮาก็พากันไปซื้อเนาะค่ะแต่จริงๆแล้วท่านเน้นอยู่ที่บ้านเลขที่เนาะค่ะ แม่ครูก็ยังเชื่อว่าบ้านเลขที่ของปู่ในตอนนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ยังเน้นอยู่เนาะค่ะในบ้านเลขที่ของปู่นะคะ250นะคะ250 50 20 แล้วก็25เนาะค่ะ จากมาเมืองเนาะค่ะว่าตัวเลขของปู่ จะขึ้นหรือจะลงแต่ แม่ครู่ได้ฝัน2คืนติดกันเลยนะคะว่าแม่ครู่ได้ขึ้นรถไปทำบุญอยู่ที่โบสถ์เนาะค่ะซึ่งโบสถ์ก็เป็น250เหมือนกันนะคะ250คือเป็นปีพ.ศ. 2500นะคะ2500เนาะค่ะ คือบูรณะครั้งสุดท้ายเนาะค่ะคือปี 2500เนาะค่ะตอนนี้ยังบูรณะอีกรอบที่2เนาะค่ะรอบนี้ก็คือเฮ็ดสะพานอ้อมเลยเนาะค่ะสำหรับบ้านปู่ที่อาศัยอยู่ที่โบสถ์เนาะค่ะก็คือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสะพานอ้อมไปเลยเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะแม่ครูก็จะไปอยู่ช่วงนี้น้ำท่วมเนาะค่ะน้ำท่วมโบสถ์เลยอากาศดีสวยงามเนาะค่ะ แต่ เดี๋ยวถ้าจังใดเนาะค่ะเดี๋ยวไปส่งลูกส่งหลานก่อนเนาะค่ะก็จะถ่ายทำมาให้เมืองเนาะค่ะว่าโบสถ์หลังนั้นเป็นยังไงแต่ค่ะผู้ใดติดตามปู่ดำอยู่แล้วเนาะค่ะจะเคยเห็นว่าแม่ครูได้ไปร่ำบวงสรวงขอตัวเลขแล้วก็ได้ไป ร่ำขอพรเพิ่นเนาะค่ะไปทำพิธีอยู่หันไปเลี้ยงเพิ่นอยู่หันเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้ทุกงวดอยู่นะคะถ้าไปหันเนาะถ้าไป โบสถ์ แต่ที่แม่ครูบ่ค่อยได้ไปกาฬสินธุ์ช่วงนี้เนาะค่ะคือเพิ่นมีการก่อสร้างอยู่เนาะค่ะการก่อสร้างอยู่แม่ครูก็เลยบ่อยากไปเพราะว่าไปแล้วเฮาก็บ่สามารถไปกราบไปไหว้ได้เนาะค่ะเพียงแต่ว่าเฮาอยู่ข้างบนแล้วเฮาไหว้ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าเราทำพิธีอะไรไม่ได้เราก็เลยไม่อยากไปทำจังซี่เนาะค่ะก็รอก่อนเนาะ รอให้เขาสร้างเสร็จก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะก็คือตอนนี้ได้ 80% แล้วเนาะค่ะได้ 80% แล้วนั่นก็คือบ้านของปู่เนาะค่ะ ถ้าขึ้นนะคะค่ะขึ้นตอนนี้แม่ครู่จะบ่ขึ้นเป็นเลข1แล้วเด้เลข5แม่ครู่ก็จะบ่ขึ้นแม่ครู่จะขึ้นตัวเนี้ยคือ3เนาะค่ะถ้า3เนาะค่ะมันก็จะเป็น350เนาะค่ะ350หรือจังใดเนาะค่ะหรือว่าเฮาจะเอา305บ่จังสี่เนาะค่ะเพราะว่า เลข0น่ะ เลข0เพิ่นบ่ให้เอาไว้สุดท้ายเด้อค่ะ0นี่มันจะอยู่กลางๆเนาะค่ะคือ เลข0จะเป็น ถ้าเป็นเนาะค่ะถ้าเลข3ตัวเพิ่นจะเอา0ไว้ตรงกลางเด้อ ค่ะ ก็จังว่ามึงว่ามันจะเป็น0บ่หรือจะเป็น1เนาะค่ะจังว่ามึงหรือมันจะเป็น7เพราะว่าท่านบอกว่า7น่ะสวยสวยมากกว่าทุกตัวนะคะหลักกระศูนย์มันก็ยังอยู่ตำแหน่งเก่าของมันอยู่แต่มือหนึ่งน่ะมันวิ่งเร็วอยู่เด้มันมาจังสี่เนาะค่ะ เร็วว่าเร็วก็จะหูกันในคืนนี้ในคืนวันพระนี่แหละค่ะ ค่ะอันนี้คือตัวเลขของปูเนาะ ส่วนตัวเลขของปู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม FC โทรมาถามหลายคนเนาะค่ะว่า47บวก3นี่ เป็น50บอกแม่ครู่ถ้า50เรามีอยู่แล้วไงคะ นี่เนาะ507นี่เด้เฮาก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะ705จังสี่เฮาก็มีอยู่แล้วเนาะเฮาก็วิ่นเอาเด้อคือ7557 7997จังซี่เนาะค่ะแล้วก็0550 7007นะคะ3553 4774ถ้า4ไม่มาจะเป็น3ทันทีนี่แหละอันที่เพิ่นบวกเด้อ หมายถึงว่าถ้า4บ่มีจะเป็น3ก็จะมาเป็น37เนาะค่ะจะขึ้นจะลงบอกะจะมามึงกันแต่ที่รู้ๆแม่ครู่ได้ขึ้นรถไปทำบุญอยู่ที่โบสถ์เนาะค่ะ ถ้าโบสถ์ปู่ขึ้น1แต้มเนาะค่ะแม่ครู่เชื่อว่า2น่าจะขึ้น บ่น่าจะเป็น5หรือ0เนาะค่ะ เพราะว่า5กับ5ก็ขึ้นเป็น60แล้วแม่นบ่คะ0ก็ขึ้นเป็น1แล้วเนาะค่ะเหลือแต่2เนาะค่ะเหลือแต่2ที่ยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่ฝัน2คืนติดเลยว่าของได้ขึ้นรถไปทำบุญเนาะค่ะแล้วได้ไปกินอาหารทิพย์เมื่อคืนก็ฝัน แม่ครู่จะขอลองอีกคืนนี้แหละค่ะเพราะว่ามันเป็นคืนวันพระเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขของ แม่ครู่เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขการบ้าน2โต3โตเนาะค่ะว่าแม่ครู่จะส่งการบ้านนี่คุณครูตรวจแล้วจะผ่านบ่เนาะค่ะจะคือทุกงวดบ่เนาะค่ะว่า ถ้าครู ตรวจแล้วเนาะค่ะจะถูกต้องบ่หรือผิดก็จังมามึงกันเนาะค่ะ กะจังใดแม่ครู่ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะค่ะชอบกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเพราะว่าตูแม่ครู่เองบ่ได้รู้เด้อค่ะว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเพียงมาเล่าสู่กันฟังว่าแม่ครู่หยิบจับตัวใดแน่ ปู่บอกอีหยังจังเสียเนาะค่ะค่ะ FC ยังมั่นใจปู่ดำอยู่เนาะค่ะกับพิจารณามึงเนาะเพราะว่าแม่ครู่มีความรู้สึกว่า ถ้าออกพรรษาไม่เคยพลาดเนาะค่ะก็คือได้อยู่เนาะ1551เนาะค่ะ ถ้า74มันลดเนาะค่ะก็ลดลงไปที่4664มึงเด้อ ค่ะถ้า3มันไม่มาเนาะ3มันบ่มาแต่หันลดก็คือเป็น6เลยเนาะค่ะคือ6446เนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ครูเองเนาะค่ะของแม่ครูเองเพราะว่างวดที่แล้วมี0มี2มี4มี6เนาะค่ะเขาอยู่ที่06เนาะค่ะ งวดนี้มี1มี4มี7มี8เนาะค่ะมี1มี4มี7มี8นะคะส่วนมากเนาะค่ะ ส่วนมากที่เข่าเนาะค่ะจะเป็นตัวสุดท้ายเนาะค่ะเป็นตัวสุดท้าย เป็นตัวนี้กับตัวนี้เนาะค่ะ เป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่มักออกเนาะค่ะหน่อยนักหน่อยหนามันจะมาตัวนี้เนาะค่ะหน่อยนักหน่อยหนาจะมาตัวนี้ส่วนมากตัวนี้มันจะหลุดเนาะค่ะ ส่วนมากตัวนี้มันจะหลุดที่แม่ครู ได้มาเนาะค่ะจะหลุดแทบทุกงวดเนาะค่ะถ้าเป็นตัวนี้เนาะ ค่ะเขาจะมาเมืองอีกที่หนึ่งว่า7ที่ปูไห่มานี่จะหลุดหรือบ่หลุดแต่ในสูตรของแม่ครูเนาะค่ะในสูตรของแม่ครูมันจะชอบมาตัวนี้กับตัวสุดท้ายเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวของแม่ครูแม่ครูก็ยังชอบเลข7อยู่คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ จังใดก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเนาะค่ะคือตอนนี้เนาะค่ะแม่ครูก็ ยังบ่ได้ไปหาทีมงานเนาะค่ะทางแม่ครูและทีมงาน <laughs> บ่ได้เป็นอีหยังกันเนาะค่ะบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเด้อค่ะเพียงแต่เฮายังบ่ทันมีเวลาไปหากันแล้วก็ ทางไอ้ทีมงานเนาะค่ะก็บ่ได้มาหาแม่ครูเนาะค่ะเพราะว่า มันไกลแหมค่ะมันไกลจากแม่ครูเนาะค่ะ70-80โลพุ่นเนาะค่ะเพิ่นมาได้คลิปนึงเพิ่นก็บ่ค่อยคุ้มจังซี่แหมค่ะก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายทำและอีกอย่างนึงมันก็การ ส่งให้มันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะค่ะจังใดก็ <laughs> มาติดตามคำห้าผ้าโชคกับปู่ดำนำโชคไปก่อนเนาะค่ะซ้ำแม่ครูได้มีเวลาและมีโอกาสไปหาทางทีมงานเนาะค่ะ แม่ครูกับทีมงานก็ยังรักยังไข่กันคือเก่าเด้อค่ะค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะถ้าปู่สกลให้คืนนี้เนาะค่ะให้แรงนี้เลยเนาะค่ะเพราะท่านจะทำ2 ทุ่มนะคะคือเอา2ชุดเท่านั้น2ตัว2คู่เนาะค่ะหรือว่าจะให้3ตัวนะคะ3ตัว คู่หนึ่งหรือว่า2ตัวคู่หนึ่งเฮาก็จังไม้นี่แม่ครูจะพยายามไล่สดให้เลยเด้อค่ะมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะปู่ดำจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบอแม่ครูก็จะไล่สดเลยแต่ถ้าปู่สกลให้ในเย็นนี้ก็จะรีบไลฟ์สดให้เลยนะคะแต่อย่าลืมติดตามไว้นะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ